คลิปนี้นะผมเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเราจะมาเปิดลูกซองสีทองกันนะผมซึ่งลูกซองสีทองแน่นอนว่ามันไม่ใช่ลูกซองตัวนี้นะเออมันไม่ใช่ลูกซองตัวสีทองตัวนี้นะคือมันเป็นซอง anniversary นะครับผมแน่นอนว่าผมพูดขนาดนี้หลายคนแม่งต้องรู้อยู่แล้ว <laughs> นี่ครับผมซองตัวนี้นั่นเองนะเปิดเลยอืมนี่แหละสวยงามนะ เงาวับหรือเปล่าเงาปะเนี่ยเอาเป็นว่าเงาไม่เงาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปนี้กันครับผม เชิญรับชมครับเราได้ทำการเปิดลูกซองตัวนี้ไปนะครับผมเป็นซอง anniversary นะครับผมนะหนึ่งปีใช่ไหมเออตอนของการีน่านะมันเป็นซองลายการีน่านะเผื่อใครเนี่ยไม่รู้นะผมเผื่อเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเพิ่งมาเล่นตอนค่ายเซเปโตใช่ไหมเออแต่ผมมั่นใจว่าส่วนใหญ่ต้องรู้อยู่แล้วนะครับผม มีคนถามประจำเลยนะผมว่าผมใส่ฉายาอะไรใส่เทมอะไรไหนขอดูหน่อยคือเอาจริงๆก็ทำมาหลายร้อยกว่าคลิปแล้วนะ <laughs> นะทำมาหลายร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรให้ดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่ครับหน้ากากก็ผมจะใส่เป็นหน้ากาก damage ตลอดนะครับผมแน่นอนว่าลูกซองนะครับผมสำหรับสายการเล่นของผมผมเน้นความแรงนะครับผมผมไม่เน้นความแม่นยำนะครับผมส่วน หัวกระสุนอันนี้ต้องเป็นหัวกระสุนอันนี้นะผมเป็น hollow point นะครับผมแน่นอนว่า hollow point เป็นหัวกระสุนที่เหมาะที่สุดที่จะเล่นปืนลูกซองนะผมได้ความแม่นยำนั่นเองนี่ครับฉายาผมจะใส่เป็นฉายาตัวนี้นะครับผมมีคนเคยคอมเมนต์บอกว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นเนี่ยแบบทุกคลิปเลยอยากให้ผมเปิดฉายาทุกคลิปเลยนะครับผมก็ได้นะถ้าเกิดว่าผมไม่ลืม <laughs> การตั้งค่าเนี่ยก็ดูกันเอานะผมวิดีโอนะครับผมโอเคเสียงโอเค นี่ครับปรับปุ่มก็ผมปรับเป็น เลือกอาวุธระยะเลือกอาวุธระยะประชิดเป็นคลิกขวาเออใช้ความสามารถ อี ที ผมเป็นปุ่ม alternate นะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนั้นเวลาสับก็กดคลิกซ้ายคลิกขวา คิว แค่นั้นแค่นั้นจริงๆครับผมการตั้งค่าของผมมันไม่มีอะไรเลยนะโอเค มาได้เวลาลุยกันแล้วนะครับผมห้องนี้ก็แม่งเปิดปืนพกด้วยนะครับมาดูกันว่า จะมีใครเอาธนูมาเล่นหรือเปล่า อันนี้ยิงดักไปก่อนยิงแบบเผื่อๆไปก่อนเผื่อแบบเจอศัตรูเอ้ยผมลืมเอาไอเทมเพิ่มกระสุนมาว่ะยิงแป๊บๆกระสุนจะหมดแล้ว ต้องยิงประหยัดนะอันนี้ยิงดักเล่นไม่ได้ละ การยิงดักเนี่ยมันเป็นเล่นที่ดีนะแต่มัน ต้องมีจำนวนกระสุนที่เยอะจริงๆอ่ะ โอเค อืมระเบิดมาแล้ว อุ้ยหน้ากากเด้งเออ โอ้โห โอ้โหก็ยังได้มาสักหนึ่งตัว พร้อมกับ เค วัน เข้าหัว มาเว้ย ปิ้วอืมเป็นไงเราเป็นไงเรา เออยังจะโดนอีกยังจะโดนอีกเฮ้ยระเบิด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  เฮ้ยแฟดอืมโอ้โห ยิงไม่โดนไม่พอ พกบอมกูฆ่าเขาไม่ได้ด้วย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยตอนนี้ก็ โดนดันเป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกวินเดียว
Mission fail. Headshot. Double kill.
ไหนวะ
Triple kill.
อืม
Chain killer.
อันนี้ลองเล่นแบบค่อยๆไปค่อยๆไปคือ
Mission success.
ก็ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกวินหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี่มันชนะได้หรือฆ่าได้เนี่ยมันเหมือนกับ เขาดันมาหาผมมากกว่านะ โดนนะแต่โดนนิดเดียวเหมือนสะกิดอะ ดอกเมื่อกี้เหมือนสะกิดจริงๆอะ ทำปืนกูเบาไปเลยนะแซ่ สวย ดีมากยอดเยี่ยม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเว้ยเพื่อน นะ ยังไงเราก็ต้องนะพลิกเกมพลิกเกมไม่ได้พลิกเกมเลยนะเมื่อกี้พลิกเกม
Double kill.
เหลืออีกสองตัวครับ เลือดเหลือสิบ เอาเว้ยก่อนตายต้องได้ทำประโยชน์ <laughs> เฮ้ยเหลือสองสองบ้าชิบหายแล้ว งือ เฮ้ยก่อนตายกูขอทำประโยชน์ก่อนเร็วกูขอวางอ่ะ ผมเสียวในบีแม่งมีคนนะ
Bomb has been planted.
สวยพี่ เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยกลับมาเฮ้ย ข้างหน้าหรือเปล่า แต่เหมือนไม่ใช่
Triple kill.
โอเค ยิงดังอึด ดังอึด <laughs> ยิงเสียงดัง อึด
Mission success.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Mass kill.
เอา ได้แมทคิวเฉยอะไรครับนี่ งงนะนี่เอ้ยข้างบนลูกซองหรือเปล่าระวังนะเพื่อน ระวังกันได้ดีนะครับลูกข้างบนไม่รู้ว่าลูกซองหรือเปล่า กูวางละอ่ะกูวางละอ่ะ เออ
Bomb has been planted.
เออเอ้ยโอ้โหทีมเรามันก็ เอาวิทีมเรามันก็โหดว่ะเอาว่ะ
Mission success.
เอาว่ะ <laughs> แม่งเริ่มตีสกอร์คืนได้ครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่สามต่อสี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้เลยหรือเปล่านะแต่สำหรับผมเนี่ยตีมาได้แค่นี้ก็ พอใจแล้วนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่แพ้ราบคาบไง ต้องระวังระเบิดให้ดีนะ ปาแม่นเหลือเกินฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนผมตาย ระเบิดไปแล้วเนี่ยล่าสุดสรุปแล้วมันห้ามใช้มาโครใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้ผม ขออนุญาตตอบแทนนะ <laughs> แบบตอบให้ท่านผู้ชมฟังนะเออ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันสรุปมันห้ามหรือเปล่าแต่ คืออนาคตอะมันไม่สามารถเล่นได้แน่นอน แต่ตอนนี้หลังมาจะไปไงดีวะ ไปไงดีเนี่ย สวย มาเดี๋ยวเป็นหน่วยกล้าตายเอ้ย อืม ข้างในมีนะเมื่อกี้เห็นเลย ข้างในมีข้างในมี วางเอ๊ะวางเอ๊ะสวยสวยเออวางไปวางไป ในบีป่ะ
Bomb has been planted.
ยิงดักไว้ก่อนเช็คไว้ก่อนเผื่อเผื่อเจอไง ในบีจริงด้วย สวย <laughs> สองดาว เหลือสองดาว <laughs> สองดาวซะด้วยมีบาเลตด้วยดิประเด็นอ่ะอ้าว เอาเอาอยู่นี่เหรอนึกว่าอยู่ข้างในสุดนะครับเอาวะตอนนี้สกอร์ก็ประมาณสี่ต่อสี่แล้วก็ไม่รู้
Mission success.
ก็ไม่รู้นะครับว่าจะสามารถตีสกอร์ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้ว่า มีใครเห็นหรือเปล่า ดูแค่ว่าพี่อ้วนเราแม่งปาระเบิด ฮะแม่งปาระเบิดยังไงครับติดกำแพงนะฮะ
Double kill.
สวย แตก ค่อยๆไปเพื่อน นั่นไงนั่นไงในบีเล่นงานเขาให้ ในบีแม่งต้องมีบาเลตเอ้ย
Chain headshot.
แตกไปดีครับแตกไปดีครับ บังอาจมากที่ตอนแรกเอาเควันยิงหัวกู เรียบร้อยครับผม
Red team win.
หล่อเหลากันเลยเทีเดียวจะตั้งใจเล่นดีๆมันก็ยังไงมันก็โหดอยู่แล้ว <laughs> อันนี้แค่ตั้งใจเล่นนะคือผมก็ตั้งใจเล่นเฉยๆแบบตั้งใจแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปปกติผมเล่นผมเล่นแบบโนสมองอะแบบเล่นแบบไม่ใช้สมองก็จะ <laughs> แบบเล่นแบบเน้นยิงอย่างเดียวอะเอออันนี้ก็ตั้งใจเล่นขึ้นมานิดนึงตอนนี้เราอยู่ห้องเดิมนะครับแต่ว่า เราอยู่คนละฝั่งจากทีมเดิมโอเคนะนี่ตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่ง ทีมที่แล้วอ่ะจำได้ที่เรา ยังไงที่เรา ยิงไปอะครับเออที่เราอยู่คนละฝั่งเขาอะเออเอาเป็นว่าอยู่คนละฝั่งอะจะพูดได้งงทำไมเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ย
Headshot.
เราก็ซัดหัวไปหนึ่งทีนะครับตอนนี้ผมก็ นะ เอ้า
Bomb has been planted.
เฮ้ยชิบหายแล้ว นานี่ เฮ้ยอ้าวอ้าว อุ้ยโอ้โหเลือดเหลือสามสิบหก ประมาทไม่ได้เลยกูก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยกูกู้ก่อนนะดูให้ด้วยนะเฮ้ยไหวปะน่ะ อืมแล้วทำไมไม่ออกไปเคลียร์ให้ล่ะพี่หนึ่งดาวถ้าพี่หนึ่งดาวออกไปเคลียร์ให้นี่เมื่อกี้ผมรอดแล้วเนี่ย
Bomb defused.
เออเรียบร้อยเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูบิดแบบอุ้ย ก็มาดิครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีซีไฟ เหมือนเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนี้อ่าแตกละ เอ้า อะไรวะโดนเหรอนึกว่าไม่โดนโอ้ตายแล้วเมื่อกี้ตอนแรกอะที่ผมจะดันไปแล้วผมหยุดอะคือตอนแรกผมคิดว่าเนี่ยมันมีคนยืนอยู่ตรงนี้แล้วแม่งแปะสีไฟรอไว้ตรงเนี้ยคือแบบผมกะเดินกะให้ผมเดินไปแล้วแม่งกดอะเออ ไม่รู้จะกลัวอะไรระแวงไปหมดอะตอนเนี้ย อ๋อกู ไม่น่าเดินโง่เลยครับเลือดเหลือหกสิบสองอย่างไว แยกซากโอ้แม่งพิมพ์ <laughs> แยกซาก น่าจะเป็นระเบิดของชายหนุ่มคนนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนระเบิดนะเออ แม่งพิมพ์มาเลยแยกซากแล้วผมยืนอยู่ตรงสามแยกด้วยเมื่อกี้เอ้ยไม่ได้ยืนสิ วิ่งมาโดนระเบิดตรงสามแยกด้วย เฮ้ย ไปไหนดีวะเนี่ยไปไหนดี โอเคเหลือไม่กี่ตัวสินะ โดนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่โดนแสดงว่าที่ผม ยิงโดนดังอึดดังอึดนี่ เป็น ฝั่งตรงข้ามนะครับแบบไม่ใช่ศพ เราสวยมากฮิเดโอะมันต้องอย่างนี้โอ้โห ทำดีมากฮิเดโอะนะฮะถือมีด รู้ใจ <laughs> รู้งานเหมือนกันนะเราเนี่ยมันต้องอย่างนี้ถือมีดไปเลยกลัวอะไรเอ้าชิบหายแล้ว อืมคนเดียวจะเก็บหมดทีมเลยป่ะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ ท่านเอ ชิบหายแล้วท่านเอมา สวยทีมเราแม่งสุดยอดฮิเดโอะทำดีมาก โอ้โหฮิเดโอะกูล่วงแล้ว ผมไม่กล้าดันไปเลย เหลืออีกสองตัวอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยอยู่ยาวน่าจะยาว
Double kill. Triple kill.
รู้ไหมว่าถ้าถ้าเจ้าไม่ตายเนี่ยข้าเนี่ยจะยิงอะไร
Mission success.
<laughs> ข้าเนี่ยจะยิงอะไรไปหาเจ้า
All right, let's move out.
<laughs> กูเตรียมเลยเมื่อกี้ โอ้โหยิงกันมาจนนะ เกือบจะวินสุดท้าย เพิ่งจะมาพิมพ์ว่าดีครับพี่ตะ เพิ่งจะมาทักทายกัน <laughs> อีหยังว่ะ หรือเขาอาจจะแบบว่าไงแบบเพิ่งเห็นก็ได้ว่าแบบเพิ่งเห็นว่าเป็นผมก็ได้นะ อุ้ยหัวแตกหัวแตก โอ้โห ไม่คิดว่าแท่นเอจะเยอะขนาดนี้นะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจัดการที่หนึ่งกับที่สองไปแล้ว เฮ้ยยังไงเฮ้ยยังไงกู้ได้เปล่ากู้ได้เปล่า โอ้ไม่ได้ครับกู้ไม่ได้เสียดายมากเอ้ยยังไงชนะหรือเปล่าดอกนี้เอ้ย เหลือสามแยกหรือเปล่าวะกู้ดิกู้สักคนกู้ไปดิเออกู้ไปเลยกลัวเลย น่าจะ สบายสบายครับ
Bomb defused.
เรียบร้อย
Blue team win.
เรียบร้อยโอ้ยตาที่แล้วฆ่าสิบห้าตายสองตานี้ฆ่าสิบตายสองและไอไอที่ตายเมื่อกี้ล่าสุดเนี่ยคือ ถ้าผมแบบว่าไงอะถ้าผมไป ยืนอยู่ตรงสามแยกหรือไม่ดัน ไม่สิไม่ไป ไม่ไปตรงแท่นเอนะคือมีสิทธิ์ที่ผมจะไม่ตายด้วยเพราะว่า คือเมื่อกี้ผมไปช้าแล้วไงเออไปคุมช้าแล้วระเบิดอะไรมาแล้วเขาบุกกันมาแล้วนะก็ตายนะตายโง่ไปนะผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย